ชอบหลาย นี่นะครับด้วงสาคูที่เราซื้อมามันที่เขาฟิสมาแล้ว แข็งแข็ง1 กิโลกรัมครับนี่ เราก็มาแช่น้ำให้มัน ละลายออกจากกัน ก่อนที่เราจะทอดครับ หรือก่อนที่เราจะ ทำกับข้าวอันนี้ตัวใหญ่เลยครับนี่ ผมจะทอด ให้กินผมจะทอดให้ดูว่ามันทำยังไง ก็คือ ด้วงสาคูนี่นะครับ ก่อนจะทอดเนี่ยต้องตัดบริเวณนี้ออกคือตัดตอนปลายนี่แหละให้มันเป็นรูเพื่อที่จะระบาย อากาศหรือระบาย เวลาเราทอดนะครับมันจะไม่แตกตรงเนี้ย แล้วมันจะพุ่งออกมาเนี่ยเวลาทอดแล้วมันจะสวย น่ากินนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับนี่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 ไง นี่จะเป็นอย่างนี้ครับเวลาทอด มันจะออกมาสวย เดี๋ยวผมจะไปทอดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะออกนะมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับโดนตัดหัวไปครึ่งนึง ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะ นี่ครับตั้งกระทะ ใส่ไฟ ใส่น้ำมันครับจะใส่เยอะ อันนี้เป็นน้ำมันแรกเราต้องทอด2 ครั้งนะครับ ไฟอ่อน อย่าไฟแรงครับ เนี่ย อันนี้เราจะทอดไล่น้ำมัน นะครับ ครั้งแรกเราจะทอดไล่น้ำมันก่อน ครั้งที่สองเราจะทอด เอากรอบเหมือน ไม่ใช่ไล่น้ำมันดิไล่น้ำ ที่เราฟรีซมาครับ มันทำแคบหมูครับ ทอดไปสักพักครับคั่วสิ คั่วให้น้ำมันมันออก ตอนนี้ตัวยังพองสักพักมันก็จะแฟบลงครับนี่ นะครับ ตอนนี้มันยังตึงอยู่ เหมือนต้มไปด้วยครับ มันสุก ถ้าเราไม่ตัดปากมันนะครับ โอ้โห เหมือนประทัดเลย เพราะมันจะแตกตรงตัวครับ เนี่ยครับ ลักษณะมันจะได้แล้ว บางอันมัน น้ำมันก็จะเริ่มหมดแล้ว มันจะมีใสๆบ้างเนี่ย บางอันก็จะแฟบแล้ว เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นลักษณะนี้ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ สามารถทอดรอบสองได้แล้ว แล้วก็ตักขึ้นเลย นะครับ มันเริ่มแฟบแล้ว น้ำมันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้น้ำมันใหม่ เพราะน้ำมันเนี้ย มันมีส่วนผสมของน้ำ มันจะทำให้ด้วงของเราไม่พองสวย เนี่ยครับ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเลย อันนี้ให้ร้อนนะครับ ไม่ให้ร้อน ให้ร้อนเลย ร้อนนะ น้ำมันนิดนึงให้มันเดือด ไม่แน่ใจก็ทดลอง นี่ก็แสดงมันยังไม่สู้ก็แสดงว่า ไม่เท่าไหร่ มันพองขึ้นมาแล้วไหมครับ เห็นพอง นะครับ เนี่ยมันจะฟดอยู่ตรงปาก เพราะว่า ทางมันมีทางออก ถ้าไม่มีทางออกก็เรียบร้อยครับ ผมว่าผมตัดทุกตัวนะ นี่ ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวทุลักทุเลหน่อย ย่านกับพ้องกันด้วยนี่หน้ามันแตก นั่นมีเสียงหน่อยมีเสียงหน่อย เราใส่ใบมะกรูดครับทีนี้ ผมจะใส่ใบมะกรูดเพราะใบมะกรูดมันจะหอมนะ มันใบเตยล่ะบางคนชอบใบเตยผมชอบใบมะกรูด บางคนชอบกินเบียร์บางคนชอบกินเหล้า ทอดกรอบๆแบบนี้นะครับกินกับน้ำมะตูมแช่เย็นๆนะมึงเอ้ย เนี่ยนะ นี่ครับ ทอดให้มันเหลืองก่อนเด้อ บางคนไม่เคยกินอาจจะมองว่าเหมือนดักแด้นะดักแด้ตัวไหม ตัวม่อนนะครับก็คือดักแด้ตัวหนักไหมน่ะ กัดเข้าไปมันจะเต็มคำเต็มตัวเลยอันนี้มันไม่ได้เต็มตัวนะครับ แล้วก็จะบอก ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้เลยฮะประมาณเนี้ย ก็คืออย่างที่บอกครับ มันไม่ได้เต็มตัว อันไหนไม่โดนน้ำมันก็ให้มันโดน นะครับ เอาสูตรผมไปไม่มีพลาด แซ่บทุกตัวนัวทุกคำ นี่ครับพอแล้วได้แล้วได้แล้วแบบเนี้ย ตักใส่จาน นะครับ เรียบร้อยทอดออกมาจะเป็นแบบนี้ ให้มันสีสวยๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ซอส โอ้โอ้มันก็ลงไหลด้วยใส่ไหลนะครับ ใส่ไหลมันเค็ม แล้วก็โรยด้วยพริกไทย แม่ น่ากิน นี่ครับ มัน พูดเลยหัวแข็งวะ เอาน้ำหมกตุ่มกันนะ น้ำหมกตูมแช่เย็น แซ่บเนาะ แซ่บหลาย เอ้า ไม่บอกเลยนั่นน่ะ เนาะ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ กรอบ ชอบหลาย สองตัว ตามด้วยน้ำมะตูมเย็นๆ มานึ่งครับ ว่าหยัง มานึ่งใหม่ นึ่งมันละลืมคาว มันเป็นแนวฮอง ตัวนี้นะ โอ้ ตัวนี้นะ พร้อมกับ ใบหยัง ใบบักหูดทอด มันต้องคำใหญ่ๆ นะ ยังสิฟิน โอ้ ลิ้น น้ำบักตูมก่อน น้ำบักตูมถ่า น้ำคำใหญ่ๆ จ้ะ